สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ ตอนเย็นครับ เย็นวันนี้ โอ้โห บรรยากาศ ตอนนี้อยู่ที่บนหลังคาบ้านนะครับ วันที่ 28 นะครับ เย็นวันที่ 28 ท้องนา ทุ่งนาครับ โอ้โห บรรยากาศข้างบนบ้านนะครับ ครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่ตกนะฮะ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะครับ มาสำรวจหลังคาดู โอ้โห หลังคาบ้าน ต้นมะขามป้อม ต้นตาล ขี้เหล็กนะครับ ขี้เหล็ก มาขี้เหล็ก สะเดา ฝั่งทางนี้ ลูกตาลนะครับ ลูกตาล ตรงนี้สักหน่อย <coughs> ด้านนี้ก็น้ำเต็มทุ่งนาเลย ส่องไปข้างล่าง โอ้โห น้ำเต็มหมดเลย ด้านล่างนะครับ สระน้ำเรา มานี่ก็ตาล ลูกตาลเต็มหมดเลย เดี๋ยวรออีกไม่นานก็จะสุกนะครับ อันนี้ทางทิศตะวันตกนะครับ ตอนนี้ทางทิศตะวันตก ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ บรรยากาศเคมูไกนะครับ บนหลังคาบ้าน คาบ้าน ช่วงฝนไม่ตกนะครับ ลานเพลินบนหลังคานะครับ ลานเพลิน จะรกสักหน่อยนะครับ เป็นลานเพลิน พื้นที่ลานเพลิน หน้าหนาวก็กางเต็นท์นอนดูดาวได้นะครับ ข้างบนหลังคา ข้างบนหลังคา เดี๋ยวยังไม่ได้ทาสี เดี๋ยวสีมาทาให้มันสะอาดสักหน่อย ข้างๆ ด้านข้าง เสียงกบเสียงเขียดร้องนะครับ อยู่ข้างล่าง อันนี้ทุ่งนานะ แต่น้ำเต็ม น้ำเต็ม ต้นสะเดา ฝั่งนี้ โอ้โห ทุ่งนาเหมือนกันนะครับ มาด้านนี้ก็ต้นตาลรอบทิศทางนะครับ โอ้โห มีแต่น้ำนะครับ มีแต่น้ำเลย บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ตอนนี้ดูสระน้ำ สระน้ำของเราดูยาว โอ้โห โอ้ บรรยากาศเคมูไก ต้น บรรยากาศดีมาก ด้านล่าง พรุ่งนี้เช้าก็จะเดินทางไปเที่ยว <laughs> 29 ไปดูหมอลำสักหน่อยนะครับ ในรอบ 50 ปี ดูหมอลำปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ไปดูติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พรุ่งนี้วันปิดวงอลังการงานสร้าง ใครชอบหมอลำก็ไปนะครับ ที่สนามกีฬาบ้านแพงนะครับ บัตรหน้างาน 140 บาท กลุ่มปิด 149 นะครับ เป็นวันปิดฤดูกาลอลังการงานสร้างนะครับ พรุ่งนี้หมอลำซอดแจ้งนะครับ สองวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งนะครับ วันปิดวง วันปิดวงครับ อันนี้รอบข้างบนหลังคาบ้านนะครับ เป็นบรรยากาศเคมูไก อยู่ตามท้องไร่ท้องนาก็เป็นอย่างนี้นะ วันนี้วันศุกร์สุดท้ายแล้ว วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ฝนไม่น่าจะตกคืนนี้ เมื่อคืนนี้ตกนะครับ เมื่อคืนตก วันนี้ไม่น่าจะตก ก็ภาวนาว่าพรุ่งนี้อย่าตกเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ